เรามาดูวิธีการชงกาแฟครับอันดับแรกเราก็เติมน้ำ
เติมน้ำลงไป
<laughs> เติมน้ำก่อน
ต้องถ้าไม่มีน้ำห้ามเปิดเครื่องนะครับ
อ๋อใช่ มันต้องมีน้ำก่อน เติมเยอะเลยเนาะ เพราะว่าเรามี เรากินทั้งวัน
ไม่ไม่ไม่เราก็กินหนึ่งอันนี้หนึ่งกาครับ
เรามีแขกเยอะ อ๋อหนึ่งกา
เท่านั้นเอง
หนึ่งกามันได้กี่แก้วเนี่ย
เยอะอยู่ อ่า
หลังจากนั้นก็เอาเครื่องกรอง
ตัวกรองอย่างดีนะตัวนี้
เครื่องกรองอย่างดีเลยนะ
มาสวมใส่ตรงนี้
อ่า สวมใส่ปั๊บ
ปั๊บ ตักตักกาแฟใส่แล้วแต่ชอบเข้ม
เออ แล้วแต่ชอบความ
เข้ม
เข้มไม่เข้มปริมาณตามใจชอบ
ถ้าชงแค่กาเดียวก็ สองช้อน
อันนี้สองช้อน
ก็กำลังดี
อืม
อ่า
โอเค สามช้อนเลย
เอาสี่เลย
สี่ช้อน
มันจะได้เพราะว่า กาใหญ่
อืม อ่า พอได้แล้ว
อืมหมุนเข้าไป
หมุน หมุนเข้า หมุนเข้าใน
ให้มันล็อกดังแก๊บ
แล้วล็อก
อืม
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอากามากานี่ต้องไม่มีน้ำนะ
อ่า แล้วกากา กาที่ไม่มีน้ำกาเปล่า
อืม อ่า
มาลอง
แล้วก็เสียบเข้าไป
อืม
มันจะมีกลวยอยู่ตรงนี้นี่นะ
อ๋อ
แล้วก็เปิดเครื่อง
อ่า แล้วก็เปิดเครื่อง
ครับ
เปิดเครื่องตรงนี้
ต้องให้ ถ้าน้ำหมดก็คือปิดน้ำหมดก็ต้องปิดนะมันไม่ได้ตัดอัตโนมัติ
เปิดเครื่อง อืม อ๋อ ต้อง ต้องคอยระวัง
ก็แป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวมันนั่นมาแล้ว
เราไม่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ตัดเหรอ
ไม่ตัดครับ
อ๋อ แล้วมันจะดูด อ๋อ น้ำมันจะ มันเดือด มันจะไหลลงมาเอง
ครับ มาแล้วครับ
อ่า มาแล้ว น้ำเริ่มมาแล้ว อันนี้เครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะครับ สำหรับกาแฟผง เครื่องชงกาแฟ อ่า น้ำกาแฟเริ่มไหลมาแล้วครับ เริ่มไหลมาแล้ว อย่างนั้นก็ดึงออก เต้าดึงออกให้หน่อย อ๋อ ดึงออกธรรมดา อ๋อ ดึงออกมาแล้วก็เทได้เลย นี่ครับ โอ้ เข้มอันนี้ต้องเติมน้ำเปล่าแล้วเนี่ย อืม นี่ครับกาแฟ กาแฟดำ เครื่องชงกาแฟดำ หอม โอ้ หอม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 